Late nights been a long
ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ สี่พามาเที่ยว ภาพสวยๆงามๆครับ <laughs> พามาเที่ยวแม่น้ำแซนพี่น้องครับ ไปครับ ไปชมเลยครับ พี่น้องเอ้ย พุ่นฝรั่งครับ อาบแดด นี่แม่น้ำแซนเลยครับเด้อ นี่ครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ภาพสวยๆงามๆเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำแหล่อำตามเลยครับ <laughs> นี่ครับ ฟังนะครับ ฝรั่งเพิ่นอาบ ซูมเข้ามาพี่น้องเบิ่งครับ พุ่นน่ะ เต็มขอบน้ำพี่น้องเอ้ย พุ่น ครับ ฟังสะพานฝั่งพุ่นนั่นแหละครับ มาซูมพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ปลายจีดีอยู่นั่นนะครับ นั่นน่ะ หอไอเฟลเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่ สี่พาไปเที่ยว แดดดีที่ครับ ซูมปลายหอไอเฟลมาให้เบิ่งกันครับ <laughs> นี่นะครับเด้อ โอ้ย งามครับครับ นี่ครับ พี่น้องครับ อันนี้ผมอยู่ข้างหลัง อยู่สะพานครับนี่ นี่ ซูมเข้ามาใกล้ๆครับ ขอโทษเสียงดังไปหน่อยนึงนะครับเด้อ สถานที่ท่องเที่ยว พู้นฝั่งน้ำครับพุ่น ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ งามบ่ครับ ถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องดูครับ นี่ อาทิตย์ท่าแสงน้อยนึงนะครับเด้อ แดดแฮงโพดพุ่น สถานที่ท่องเที่ยว มาพี่น้องมาอาบน้ำพี่น้อง น้ำเป็นแต่เย็นแต่เย็นพี่น้องเอ้ย ว่าแหล่ปื้อๆ <laughs> เขียวย่งย่งไว้พี่น้องเอ้ย มาครับมา มาเที่ยวกันครับ โอ้เหรอ โอ้ย ฝั่งนั่นกับว่าฝั่งนั่นพี่น้องเอ้ยพุ่น ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มานะครับเด้อ มาเที่ยวกับพ่อใหญ่ซีครับ นี่ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีเรือสินค้าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ช่วงบ่มีโควิดนะครับ เรือพวกนี้เป็นร้านอาหารหมดเลยครับเนี่ย นี่ตรงหน้า นะครับ ตรงหน้าผมชี้ไปนะครับนะ ร้านอาหารผมครับนะ อยู่ริมน้ำนะพี่น้อง อยู่ฝั่งถนนริมน้ำนะครับนะ ฝั่งทางในนะ เดี๋ยวจะพาย่างผ่านไปเบิ่งเลย จะถ่ายเบิ่งนะครับนะ <laughs> ร้านอาหารพ่อใหญ่ซีเฮ็ดงานครับ นี่ครับ เลยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ภาพสวยๆ อากาศดีๆ ย่านปารีสครับ ฝากให้พี่น้องเบิ่งครับเนาะ ทางเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพ่อใหญ่ซีพามาเที่ยวแล้ว พามาเบิ่งแล้วเด้อ ว่าหม่องใดเป็นหม่องใดครับ สถานที่ท่องเที่ยว โน่นน้ำครับ โอ้ย ผ้าขาวม้าเหน็บลากโตนลงมือเนาะพี่น้องเนาะ ที่เย็นดีว่ะ
Okay. Yeah.
เออครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ หากมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ เป็นมีกำลังใจเฮ็ด พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ครับ ส่งกำลังใจให้พ่อใหญ่ซีแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Long flight stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive home.